สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลมีสนูใบหนึ่งมาแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยครับสำหรับสนูใบนี้นะครับเป็นสนู ใบขนาดสิบสี่มิลครับใบยาวหนึ่งร้อยสี่เส้นขั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับถือว่าเป็นขั้นใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ อัดด้วยประกับไม้ล้านให้อย่างดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังมึงนะครับว่าทำนองเสียงจะเป็นยังไงครับผม นะครับ ฟังครับ เริ่มครับ ครับ เอาปากเลยครับพี่น้อง ครับธนูใหญ่ก็ต้องใส่แห้งในการเวียงนะครับ จังหวะขึ้นช่วงแรกนะครับอ่ะ ใบอาจจะหันบ่ทันนะครับช่วงสองช่วงครับเพราะว่ากำลังแกงผมบ่ถึงครับช่วงนั้น มันต้องแกงแห้งๆนะครับ <laughs> แต่แกงแห้งๆนี่อู้ปวดไหล่ชิบชิบหายเลยครับตอนนี้ <laughs> ครับนี่ครับทำนองเสียงกับประมาณนี้นะครับขึ้นฟ้ากับแกงก็จะบ่คือกันนะครับขึ้นฟ้าก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยู่บนพื้นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ นี่นะครับเต็มที่แล้วครับ ครับลั่นธงแน่นอนครับใบนี้ครับผม ใบสิบสี่มิลครับโอเคครับถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe เพื่อเป็นสักหนึ่งกำลังใจผมในการถ่ายทำคลิปนี้และก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะถืออกโดนใจพี่น้องบ่เล็กกันหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับ ครับถ้าอยากดีนะครับใส่ไม้เบอร์สิบแปดนะครับเด้อในการเฮ็ดเข้านะครับตัวนี้ใส่เบอร์สิบห้าครับเพราะว่าใบไม้เบอร์สิบแปดผมบ่มีต้องตาเรือใบเท่านั้นนะครับย้ำต้องตาเรือใบเท่านั้นนะครับถึงจะอยู่ทั้งคืนได้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ